สวัสดีค่ะทุกคน Fernaeng นะคะ วันนี้นะคะเฟิร์นจะมาทำคลิปเกี่ยวกับผมนะคะ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องผมของเฟิร์นนะคะ ก็คืออย่างที่ทุกคนรู้กันว่าช่วงนี้คือเฟิร์นอะชอบทำสีผมมากๆ คือติดการทำสีผมแบบหนักเลยนะคะ คือภายในหนึ่งปีอะเฟิร์นย้อมไปทั้งหมดสิบสีนะคะ ก็คือเนี่ย ถ้าทุกคนจะเห็นก็คือเฟิร์นแบบย้อมสีแบบเยอะมากนะคะ แทบจะเกือบทุกสีแล้ว ซึ่งก็มีคนถามเฟิร์นนะคะว่าดูแลผมยังไงนะคะทำไมทำผมขนาดนี้ผมถึงไม่เสียเลย จะบอกว่าจริงๆอ่ะมันเสียนะทุกคนคือทำผมเยอะขนาดนี้มันไม่มีทางที่จะไม่เสียนะคะ แต่ว่าผมอาจจะขาดด้านหลังนะคะ อย่างรูปที่ขึ้นเลยคือขาดแบบหนักมาก แล้วก็ผมอ่ะร่วงด้วยนะคะ เวลาแบบสระผมหวีผมเนี้ยผมก็จะร่วงมาบางทีแบบร่วงไปกระจุกเลย ซึ่งก่อนหน้าเนี้ยเฟิร์นอ่ะเครียดมากคือพยายามจะทำทุกวิธีนะคะ ที่จะแบบรักษาผมไว้แล้วเพราะว่าแบบไม่อยากจะไปตัดผมตอนนี้คือแบบอยากให้ตัวเองผมยาวนะคะ แล้วก็เฟิร์นอะก็คือแบบอยากจะทำสีผมต่อไปอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงนี้อาจจะต้องพักก่อนแต่ก็คือยังอยากทำอยู่นะก็คือไม่อยากหยุดทำสีผม จนเฟิร์นมาเจอแชมพูกับครีมนวดยี่ห้อหนึ่งนะคะ ซึ่งมันเหมาะกับคนที่ผมขาดร่วงนะคะ จากการทำสีหรือว่าโดนความร้อนนะคะ เช่นการยืดดัดเนี่ยโดยเฉพาะ ซึ่งก็คือตัวนี้เลยค่ะ TRESemmé Hair Fall Control นะคะ ตัวนี้จะช่วยซ่อมแซมนะคะ ผมขาดหลุดร่วงนะคะ จากการกัดดัดยืดย้อม เพราะว่าเขามีเทคโนโลยี Bond Repair นะคะ ที่ช่วยซึมซับการเชื่อมสมานแกนนะคะ ในเส้นผมที่อ่อนแอนะคะ ให้กลับมาแข็งแรงลดผมขาดหลุดร่วงถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากครั้งแรกที่ใช้เลย ตัวนี้นะคะสระแล้วสบายผมมากช่วยทำให้ผมแข็งแรงขึ้นแถมยังกลิ่นหอมมาก กลิ่นติดผมดีด้วยค่ะ พอเฟิร์นใช้ตัวนี้มาสักพักนะคะ ก็รู้สึกว่าผมแข็งแรงขึ้น จากที่ผมร่วงเยอะๆนะคะ เวลาหวีผมตอนนี้ก็คือไม่ร่วงแล้ว นี่นะสามารถแบบนี่หวีให้ดูเลย นี่นะคะโชว์หวีผมเลย จะเห็นได้ว่ามันแทบไม่มีเส้นผมแบบอยู่ในบริเวณหวีเลยนะคะ มีก็มีนิดเดียวแต่ก่อนนะคือมันร่วงแบบเป็นกระจุกเลยทุกคน เนี่ยสภาพผมเฟิร์นแบบดีขึ้นมากเลยนะคะ คลิปนี้นะคะเฟิร์นก็มาแนะนำไอเทมเด็ดที่ทุกคนสงสัยกันนะคะ ว่าทำไมเฟิร์นทำสีผมบ่อยแล้วผมยังแบบสุขภาพดี ก็คือเฟิร์นใช้แชมพูนะคะ แล้วก็ครีมนวดที่แก้ปัญหาตรงจุด ใครที่ชอบทำแบบสีผมเหมือนเฟิร์นอ่ะก็ไปลองตามๆกันได้นะคะ รับรองว่าแบบทุกคนต้องชอบแน่นอน หาซื้อก็ง่ายมากๆเลยนะคะ มีขายตามแบบห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลย ทุกคนก็แบบคงคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะคะ นี่สามารถไปหาซื้อกันได้นะ ก็วันนี้มาแนะนำไอเทมเด็ดนะคะสำหรับคนที่ชอบทำสีผมนะ ก็คือเฟิร์นเข้าใจว่าแบบวงการทำสีผมมันเข้าแล้วมันก็แบบออกไม่ได้นะคะ ดังนั้นเราก็เลยต้องหาตัวแก้นะคะที่แบบว่าตรงจุดที่สามารถมาทำให้เราได้ทำผมต่อไปนะคะ แล้วก็ผมยังสุขภาพดีด้วยนะคะ วันนี้เฟิร์นก็ไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะมาแนะนำไอเทมเด็ดๆให้อีกนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย